บ้านฉัน สวยงามเสมอ น้ำเลิกท่วมแล้วนะพี่น้อง เนี่ย รอยน้ำท่วมเห็นไหม รอยน้ำท่วมเห็นไหมพี่น้อง พาชมทุ่งวันนี้ พาชมทุ่ง ว้าว อากาศสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ล่ะ หลายฟ้า ที่เขาหายา มาส่งที่บ่เครียดหยัง พามาดูน้ำบ้านฉัน เป็นไงล่ะ เยอะหรือเปล่า หมานบ่ครับ โอ้ ตัวใหญ่บ่ ปลากดบ่ โอ้ สวยงามเหลือเกิน บ้านฉันเด้นี่ ฝนจะตกแล้วพี่น้องดู โอ้ มีนกบินด้วย สวยงามมากเลย ครับ ครับ บาย ยอดผักอะไรครับนี่
ผักไอ้สับปะรดอร่อยนะเด้อ
เนี่ย
ดอกอร่อย
โอ้
ดอกมัน
ไม่เอาอะไรใส่